ชาวเน็ตเวียดนามตัดพ้อหลังวอลเลย์บอลหญิงไทย รับคนละ หกแสนฉลองแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ชาวเน็ตเวียดนามตัดพ้อหลังวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้รับอัดฉีด แปดจุดสี่ ล้านฉลองแชมป์เอเชียสมัยที่ สาม ขณะที่ทีมบ้านเกิดได้เงินรางวัลรวม หนึ่งจุดห้า แสนบาท วันที่ เก้า กยหกสิบหก ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จและเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ของพวกเธอ ล่าสุดสื่อดังของเวียดนามรายงานว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยทั้ง สิบสี่ คนได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติคนละ หกแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด แปดจุดสี่ ล้านบาท ขณะที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะได้เงินรางวัล สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเจ้าหน้าที่ทีมโค้ชจะได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเงินรางวัลคนละส่วนกับนักกีฬานอกจากนี้ยังมีเงินอัดฉีดจากผู้สนับสนุนอีก สอง ล้านบาทด้วย รายงานดังกล่าวมีแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและนี่คือคอมเมนต์ของแฟนๆบางส่วน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกคุณถึงเทียบเวียดนามกับประเทศไทยไม่ได้มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามปีนี้มาแรงเกินเล่นอย่างต่อเนื่องในทัวร์นาเมนต์ใหญ่แต่สมาคมไม่สามารถหาผู้สนับสนุนหลักได้ เวียดนามให้รางวัลทั้งทีม หนึ่งร้อย ล้านโดง ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท ดังนั้นอย่าเทียบกับประเทศไทยมันคุ้มค่าที่จะแพ้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามมอบรางวัลรวม หนึ่งร้อย ล้านโดง ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท เมื่อทีมติดท็อป สี่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ดังนั้นทุกครั้งที่เขาไปที่สนามเขาเล่นที่แข็งแกร่งขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อประโยชน์ของประเทศแต่ยังเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองเขาก็มีแรงจูงใจเพียงพอ โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชายทีมชาติไทยคือการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์โดยตบสาวไทยอยู่กลุ่ม ซี รวมกับสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าโอลิมปิกเกมรวมถึงอิตาลีแชมป์ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง เยอรมนี โปแลนด์ โคลอมเบีย เกาหลีใต้ และสโลวีเนีย